ดำเนินชีวิตตามหลักมงคลมีผลบุญพบความเจริญก้าวหน้าพี่น้อง เอาสวัสดีอีกเทื่อนึงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะพบกับพ่อใหญ่ล่าอีกเทื่อนึง บัดนี้พ่อใหญ่ล่าสิมาเว้าถึง คำเด้อพี่น้องเด้อคำคือ แรมข้างขึ้นและข้างแรงข้างแรมของคำนะพี่น้องว่ามันสิเป็นจังใด เอาฟังพี่น้อง คำหนึ่งเพิ่นเว้าสร้างแก้วขึ้นสู่โฮงคำ สองคำผีฟังธรรมป่าซาสามคำล้างมือท่าคองกิน สี่คำปลายตีนตกตากแดดห้าคำผีแวดล้อมปองเอาเพิ่นว่าพี่น้องหกคำลงสะเพาไปค้าเจ็ดคำเคาะอยู่หน้าคอยซน แปดคำ สาตกสารวนอยู่บ่แล้วพี่น้องเก้าคำทึกสอนพระราม สิบคำหาความงามบ่ได้ สิบเอ็ดคำขี้ให้เกิดเป็นดีเพิ่นว่าพี่น้องสิบสองคำบ่ดีจากญาติเพิ่นว่าพี่น้อง สิบสามคำไสยภาพแพ้ศัตรูเพิ่นว่าพี่น้องไสยภาพภาพ ศัตรู สิบสี่คำถึกศัตรูปองฆ่าสิบห้าคำ ถึกแม่วายหลวงเพิ่นว่าพี่น้องเอาเฮามาฟังความหมายพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะความหมายก็คือ คำหนึ่งสร้างแก้วขึ้นสู่ห้องคำนี่ก็คือเหมาะสำหรับเฮาขึ้นบ้านใหม่เด้อพี่น้องเด้อขึ้นบ้านใหม่ บ้านนี้ก็ซองคำผีฟังธรรมภาษานี่เพิ่นว่าบ่ควรเฮ็ดหยังเพิ่นว่ามือนี่หามันบ่ดีเพิ่นว่า สามคำนี่เพิ่นเว้าล้างมือท่าคองกินนี่ล้างมือท่าคองกินเพิ่นว่า ลงมือเปิดกิจการหยังต่างๆก็ได้ผลเพิ่นว่าพี่น้องถ้ามือขึ้นสามคำนี่พี่น้องเฮ็ดหยังล้างมือท่าคองกินเลยเพิ่นว่าได้ผลแน่นอนเพิ่นว่า บัดนี้สี่คำบัดนี้พี่น้องปลายตีนตกตากแดดเพิ่นว่าเฮ็ดหยังก็สำเร็จอยู่แต่มันยากแสนยากเพิ่นว่า ยากแฮงก่อนสิสำเร็จพี่น้องห้าคำบัดนี้ผีแวดล้อมป้องเอาเพิ่นว่าพี่น้องเฮ็ดหยังก็ได้คือกันพี่น้องแต่มันหักเสียพี่น้องมีแนวมาเอาไปมีแนวมาเสียไปพี่น้องแหกแหกมือห้าคำนี่บ่ดีเด้อพี่น้องเด้อ หกคำนี่พี่น้องเพิ่นว่าว่าลงสะเพาไปค้านี่ก็คือว่าผู้ใดสิเปิดกิจการร้านค้าทำการค้าขายเพิ่นให้แหกมือหกคำเด้อพี่น้องเด้อ จะได้ผลได้กำไรดีงามเพิ่นว่าพี่น้อง เจ็ดคำเคาะอยู่หน้าคอยซนนี่พี่น้องเพิ่นว่าบ่ควรทำงานมงคลทุกอย่างเพิ่นว่าพี่น้องให้เว้นให้เลื่อนไป บ่ให้เอาเพิ่นว่า แปดคำมันสารวนอยู่บ่แล้วพี่น้องเฮ็ดหยังก็ยากพี่น้องแต่ก็สำเร็จอยู่มันหักยากเกิดความยุ่งวุ่นวายมื้อนี้พี่น้องเพิ่นก็ให้เว้นไปซะก่อน เก้าคำมันถูกสอนพระรามเพิ่นว่าเฮ็ดหยังมันก็มีแต่เจ็บแต่ปวดพี่น้องเจ็บไข้ได้ป่วยบ่ควรแหกงานมงคลในวันเก้าคำเพิ่นว่าพี่น้อง สิบค่ำหาความงามบ่ได้เพิ่นว่าพี่น้องเฮ็ดหยังก็บ่เป็นพี่น้องมื้อนี้หาสิบค่ำนี่เฮ็ดหยังก็บ่คักบ่ให้เอาสิบเอ็ดค่ำขี้ให้เกิดเป็นดี พี่น้องก็คือควรทำทุกอันทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะมื้อสิบเอ็ดค่ำดีสิบสองค่ำนี่บ่ดีจักหยาดเพิ่นว่าพี่น้องเป็นกลางเพิ่นว่าบ่ให้เอาบ่ให้เอ็ดเพิ่นว่าถ้าถ้าลีกใดก็ลีก สิบสามค่ำไสยภาพแพ้ศัตรูไสยภาพแพ้ศัตรูนี่ก็คือเฮาผาบศัตรูใดเฮาแพ้ศัตรูความหมายทุกวันนี้คือชนะนะพี่น้องเฮาเฮ็ดหยังก็ชนะนะ ถ้าสิบสี่ค่ำนี่ถูกศัตรูปองฆ่าได้พี่น้องเอ้ยบาดนี้มีแต่คนย้านเฮาลืนบ่ควรทำงานมงคลมือสิบสี่ค่ำเพิ่นว่า สิบห้าค่ำถึกแม่ไหว้หลวงเพิ่นว่าก็บ่ควรทำงานมงคลคือกันพี่น้องเอาซ้ำนี้ก่อนพี่น้องเบิดเวลาแล้วจะหาพ้อกันใหม่สวัสดีครับ